พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Ducati ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศไทย นั่นก็คือรุ่น Monster 937 หรือ Monster ปี 2021 หลังจากที่ Ducati ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอิตาลี วันที่ 2 ธันวาคม 2563 ก็มีคุณผู้ชมบางท่านสอบถามกันเข้ามาว่าจะเปิดตัวในเมืองไทยเมื่อไหร่ บางคนก็สอบถามว่ารุ่นใหม่นี้จะมาทดแทน Monster 797 Monster 821 หรือ Monster 1200 คำตอบก็คือ Monster ตัวใหม่ 937 นั้นจะมาทดแทนรุ่น Monster 821 เพราะว่าราคาค่าตัวของมันนั้นเท่าๆกันครับ ส่วน Monster 1200 ในอนาคตก็จะมีการปรับโฉมใหม่ รวมถึง Monster 797 ที่ใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิตนั้น ก็จะมีการปรับโฉมใหม่ต่อไปในอนาคต ซึ่งราคาค่าตัวของ Monster 797 ในเมืองไทยนั้นอยู่ที่ 399,000 บาท แตกต่างจาก Monster 821 ถึง 80,000 บาท เพราะฉะนั้น Monster ตัวใหม่ที่มาทดแทน Monster 821 จะไม่เกี่ยวข้องกับ Monster 797 แต่อย่างใด กำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ อย่างเร็วสุดก็คือปลายเดือนมีนาคม อาจจะเปิดตัวก่อนงาน หรือเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ 2021 ก็เป็นได้ แต่นั่นหมายความว่า Ducati ต้องมีการเปิดบูธในงานมอเตอร์โชว์ 2021 ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตาม มีคุณผู้ชมบางท่านสงสัยสอบถามกันเข้ามาว่าทำไมในงาน Motor Expo 2020 ที่ผ่านมา ไม่มีบูธของ Ducati ในงานครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือว่า Ducati ในช่วงปี 2563 ที่ผ่านมานี้มียอดขายค่อนข้างน้อยครับ ในช่วง 10 เดือนแรกระหว่างเดือนมกราคม ถึงเดือนตุลาคมนั้นมียอดขายรวมทั้งสิ้น 626 คัน เดือนตุลาคมเดือนเดียวมียอดขายเพียงแค่ 44 คัน เฉลี่ยแล้วโชว์รูมหนึ่งนะครับขายได้เพียงแค่ 4 หรือ 5 คันเท่านั้น ต้องบอกเลยครับว่าเป็นช่วงยากลำบากของ Ducati อย่างมากมาย หลังจากที่หมดยุคของ Monster 795 และ 796 ไปแล้ว ยอดขายของ Ducati ก็ดำดิ่งลงมาอย่างต่อเนื่อง ในปี 2561 ทำยอดขายเหลือเพียงแค่ 860 คัน ในปี 2562 ตกต่ำลงมาอยู่ที่ 533 คัน และในปีนี้ 2563 คาดว่าตัวเลขดีขึ้นมานิดหน่อยครับ อยู่ที่ประมาณ 700 คันบวกลบ ด้วยยอดขายที่ตกต่ำลงเช่นนี้ ส่งผลให้ Ducati นั้นขาดงบประมาณในการเปิดบูธที่งาน Motor Expo 2020 ที่ผ่านมา หลายคนก็เลยนะครับ สงสัยแปลกใจว่าทุกปีนั้นในงานปลายปีแบบนี้เป็นช่วงของงานขายทำไม Ducati ถึงไม่มาร่วมงานเช่นทุกปีที่ผ่านมาคำตอบชัดเจนนะครับว่า ปีนี้ Ducati นั้นลำบากมากครับ แม้แต่โชว์รูมใหญ่นะครับก็คือโชว์รูมวิภาวดีรังสิตนั้น ขณะนี้ได้มีการยกป้าย Ducati ลงมาแล้ว ขึ้นป้ายรถยนต์หรูเข้าไปแทนที่ เหมือนกับว่านะครับโชว์รูมวิภาวดีเริ่มถอดใจ อาจจะมีการยกเลิกการขายต่อไปในอนาคต ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Ducati ในเมืองไทย ก่อนหน้านี้ 10 กว่าปีที่ผ่านมาโชว์รูมวิภาวดีนั้นก็คือผู้ที่นำเข้า Ducati มาเปิดตัวที่เมืองไทยของเราเป็นเจ้าแรก สร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากโชว์รูมที่ทองหล่อนะครับแล้วก็ย้ายมาที่วิภาวดี มาถึงวันนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ ด้วยยอดขายต่อเดือนไม่ถึง 100 คัน ทั่วประเทศนั้น เฉลี่ยแล้วโชว์รูมหนึ่งขายได้เพียงแค่ 4-5 คัน บางโชว์รูมอาจจะ 10 คัน บอกเลยครับว่าไม่เพียงพอต่อรายจ่ายของโชว์รูมทุกโชว์รูม ดังนั้นปัญหาของ Ducati ในเวลานี้ก็คือทำอย่างไรที่จะกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง การเปิดตัวของ Monster 937 หรือว่า Monster รุ่นใหม่ปี 2021 นั้น เป็นความหวังใหม่ครับ แต่ว่าราคาค่าตัวของมันนั้น จะอยู่ในเกณฑ์เทียบเท่ากับ Monster 821 ระหว่าง 480,000 ถึง 500,000 บาท ด้วยราคาตรงนี้นะครับค่อนข้างสูง ต้องมาดูกันครับว่า Ducati จะสามารถสร้างตัวเลขการขายให้เพิ่มมากขึ้นได้หรือไม่ การปฏิวัติโครงสร้างตัวถังจาก trellis frame หรือว่าโครงถักมาเป็นเฟรมอลูมิเนียมนั้น จะสามารถสร้างแรงจูงใจให้คนไทยกลับมานิยมชมชอบ Ducati ได้อีกครั้งหรือเปล่า ต้องบอกเลยครับว่าน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ส่วน Monster 798 ในอนาคตที่อาจจะมาทดแทนรุ่น Monster 797 ในวันนี้ ก็เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างตัวถังเป็นแบบอลูมิเนียมเช่นกัน ออกมาแล้วจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร จะโดนใจคนไทยหรือไม่ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ